ครูทิพย์สวัสดีค่ะ ดูรายละเอียดงานผ้าม่านหลุยของครูทิพย์นะคะ ตัวนี้ครูทิพย์เย็บชายคุยเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็จับลอนนะคะ ส่วนลอนของครูทิพย์ก็จะมีทั้งหมด7ลอนนะคะ ลอนใหญ่ๆ แล้วก็ตัวม่าน ความสูงของม่านหลุยก็คืออยู่ที่ 80 เซนหรือ 90 เซนนะคะ จุดนี้ก็ ความกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ4 เมตรนะคะ มีทั้งหมด 3 ลูกนะคะ ที่ครูทิพย์ทำก็คือลูกใหญ่ซ้อนตรงกลางนะคะ แล้วเดี๋ยวรอประกอบ แล้วก็ ตรงกลางเราก็จะติดผู้ชายคุยใหญ่ๆอีกทีนึงนะคะ แล้วเดี๋ยว ครูทิพย์จะรีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนดูว่า ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หากใครสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าม่านนะคะ เกี่ยวกับม่านทุกชนิดเลยครูทิพย์รับสอนอยู่นะคะ ม่านหลุยม่านธรรมดาหรือว่าม่านบอลลูนม่านระยะนะคะครูทิพย์รับสอนทุกชนิดเลยนะคะ หากใครเย็บผ้าไม่เป็น ครูก็ยินดีสอนให้นะคะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ 3 วันเสร็จนะคะ แต่ละคอร์สนะคะครูจะแบ่งออกเป็นคอร์สคอร์สนะคะ หากใครสนใจอยากจะเรียนคอร์สไหนนะคะ ก็ลองโทรเข้ามาปรึกษาครูได้เลยนะคะ ครูทิพย์ก็ สอนอยู่ในห้องนี้ค่ะ อันนี้คือห้องเรียนนะคะ งานครูทิพย์ก็จะกองอยู่เยอะเลย ทุกคนถ้าจะเข้ามาเรียนก็ต้องนัดครูก่อนนะคะ ว่าอยากจะเข้ามาวันไหนวันที่เท่าไหร่ แล้วก็นัดวันเวลาไว้เพราะว่าครูก็จะค่อนข้างมีงานนะคะ แล้วก็ จะได้นัดเวลาให้ตรงกันก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะ ช่วงนี้มีสอนออนไลน์ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นม่านระยะก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ ลูกศิษย์ไม่ต้องเข้ามาเรียนกับครูก็ได้เรียนเพียง1วันก็เสร็จแล้วนะคะ ม่านระยะ แล้วก็ส่วนม่านหลุยหากใครที่เย็บผ้าเป็นนะคะ เย็บผ้าเป็นแล้วก็สามารถเรียนออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ส่วนม่านจีบม่านตาไก่นั้น ถ้าใครเย็บผ้าเป็นอยากจะรู้สูตร อยากจะเย็บเป็น อยากเย็บม่านเป็นนั้นก็เรียนออนไลน์ได้นะคะ หากใครที่เย็บไม่เป็นต้องมาเรียนกับครูเท่านั้นนะคะ <laughs> โอเค หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ติดต่อครูทิพย์มาได้เลยนะคะ หากใครอยากจะเรียนรู้นะคะ ครูทิพย์แบ่งปันค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนทำเป็น แล้วก็ จะได้มีอาชีพสร้างรายได้กันได้นะคะ ก็คืองานผ้าม่านมันก็สืบทอดกันไปเรื่อยๆนะคะ สามารถ แบ่งปันให้ลูกให้หลานได้นะคะ เป็นเหมือนมรดกชิ้นหนึ่งนะคะ โอเค หรือว่าจะทำเป็นธุรกิจยั่งยืนได้นะคะ โอเคค่ะ ครูทิพย์ก็